ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอา วันนี้สงกรานต์นะครับ ขอให้มีความ สุขนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เอฟ ซี ของหจกนามศรีทีมงานรถดำรถแมคโครแล้วนะครับ มีงานมีการ ทำนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงเอาตี๋เล็ก ซุปเปอร์บอย กับป๊อปปี้นะครับ เอาวันนี้มาทำงาน ช่วงสงกรานต์พอดีเอา พอดีมาทำให้พี่สาวนะครับพี่สุขเนี่ย บริเวณนี้จะปรับเป็น นาเนาะปรับเป็นนา มันสูงปรับ ตรงข้างบนนี้ไปถมข้างล่าง งานขุดพลอยเนี่ยปรับ สวยๆเราไปทำอยู่ข้างล่าง ต่อไปในอนาคต ข้าวเราก็จะได้ข้างบนข้างล่างก็จะได้ เป็นอะไรเป็นได้ ไปปลูกบ้านนะครับ บริเวณนี้ติดหมู่บ้านนะครับเนี่ยติดที่ ผมเนี่ยนะครับแถว ฟาร์มแพะเฮานี่นะครับอยู่ใกล้ฟาร์มแพะเฮานี่ เอา จวดจัดจวดจัดซูเปอร์เอ็ก ซูเปอร์เอ็ก ตี๋เล็ก ซูเปอร์เอ็กตี๋เล็ก ป๊อปปี้ซุปเปอร์บอยเอาบริเวณนี้ครับ ผมใกล้ๆนี่แหละ ต่อไปในอนาคตก็ทำบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ครับเอา เฮ็ดงานใส่ช่วงเอาสงกรานต์แล้วอยู่ดีมีแห้งเนาะลำลำรวยๆเฮา บริเวณนี้ครับปรับเป็นนา ถ้าเราไม่ปรับมันก็สูง แรงก็ไม่ได้ข้าวนะครับบริเวณนี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเอา ซุปเปอร์บอยลองมองดูเอาบริเวณนี้ครับ ใกล้ตะเวนใกล้ที่ตกดินอีกแล้วบริเวณนี้เอา ผมขึ้นข้างบนนี้ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วปุ่นนะ รถปิกอัพรถยังออกพอได้ได้เด้ว่างยาได้เนี่ย ผมรัดเจ้าของไปก่อนเนาะครับเนาะ บริเวณนี้ เอาแหกมันเนาะ แหกมันใช้สงกรานต์เด้อ ผมให้ เพราะว่านัดกัน สัวสีว่างตรงกันเนาะครับเนาะกับเจ้าของที่ บริเวณนี้ก็เป็น ของ คุณซุปเปอร์เอ็ก คุ้มรถไถเลยนี่ คุ้มซื้อๆเส้นในเกียรติเลยนอนลางงางเลยบัดนี้เว้ย ทนาย บริเวณนี้ครับเอา เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเคลียร์เก็บรายละเอียดจังสิเกียรติเอาสิไทยให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งใหม่เด้อครับผม